ผม
มาค่ะ
มองกล้อง
เนี่ยสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสามคนแม่ลูกนะคะ จะมาตำส้มตำวันนี้ใครจะเป็นคนตำเอ่ย
หนูค่ะ หนูจ้า
หนูต้าหรือหนูจิ๋วคะหนูจิ๋วมาก่อนเลย ก่อนที่เราจะมาตำส้มตำเรามาดูก่อนว่าอุปกรณ์ในการตำส้มตำมีอะไรบ้าง
หนูแดง
มีอะไรบ้างคะ พริกแดง
พริกแดง
พริกแห้งนะคะพริกแห
พริกแห้ง้
งพริกแห
แห้
ง
ใส่ลงไปเลย
อย่าพึ่งค่ะ กระเทียมโอ้ยอย่าจับมีดอย่าจับมีดอันตรายนะคะ
มีมีดด้วย
กระเทียม
ตัดเตียง
มะนาว
มะนาว แล้ว
น้ำตาล
น้ำตาลแล้วอย่างสุดท้ายคืออะไรคะ
ผงนัวค่ะผงนัว
หนังนัวหนังนัว
ปูดอง
บูดอง
แล้วก็อะไรคะ ปลาร้านะคะ
ปลาร้าปลาร้าส้มตำปลาปลาร้าส้มตำปลาปลาร้าส้มตำอีกอะไรพิเศษ
ปลาร้า อันดับแรกเลยทำยังไง <laughs> อันดับแรกคืออะไรคะ
ไอ้จืดจืด
เอากระเทีย มใส่ลงไป
ไป
นี่กระเทียมใส่ลงไป
เดี๋ยว ไป
พอแล้ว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 
ไปแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาพริกก่อนใส่พริกไปก่อนใส่พริกเยอะๆเลย พริกลงไปเยอะๆเลยนะคะ
วันนี้มึงเอ้ยขี้แตกเลยเว้ย
นี่ วันนี้จะเป็นฝีมือส้มตำของแต้จิ๋วนะคะตำเลยค่ะลูกตำแรงๆแต่ว่าระวังมันกระเด็นใส่ตานะ <laughs> ระวังนะคะ
จ้า
ต้องระวังนะคะต้องระวังนะคะ
เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยววางเข้าตานะลูก
เดี๋ยวแม่ตำเองนะเดี๋ยวแม่ตำเอง
ไม่เอา
อย่าเข้าตาตาบอดนะ
จะตำเอง
ความวุ่นวายมาเกิดแล้วระวังมีดด้วยอันตรายนะคะลูก ระวังมีดด้วยนะ
ดูทำดูทำดูทำ
แม่จิ๋วทำ ดูมองกล้องโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เฮ้ย
ไม่ธรรมดานะคะคุณลูกเอาตำเดี๋ยวแม่ตำให้เดี๋ยวแม่ตำช่วยก่อน
ไม่ได้ ตัดดาวตัดดาวนี่
ฮะ
ตัดดาวนี่ค่ะ
อันนี้มะนาวใครรู้บ้างมะนาวภาษาอังกฤษว่าไง
ตัดดาวนี่ มะนาวสม มะนาวภาษาอังกฤษว่า มะนาวเซล
ไม่ใช่
มาหนูตัดตัดตัด
<laughs> มะนาวภาษาอังกฤษคือ
หนูตัดตัดเลยนะ
เลมอนแต่มะนาวสำหรับตำส้มตำแบบนี้เขาเรียกว่า lime นะคะ lime
เอ้ย
ตำค่ะตำตำตำใครตอบแม่ได้ว่ากระเทียมภาษาอังกฤษว่าไง
กระเทียมภาษาอังกฤษว่า
ไม่ใช่
ไม่นะ
กระเทียมคือ garlic นะคะ garlic กระเทียม
ไม่ เอา
<laughs> แล้วใครตอบแม่ได้ว่า นี่ มะละกอภาษาอังกฤษว่าอะไรคะมะละกอใครตอบได้คะ
หนู
หนูจิ๋วตอบได้ เอา ตอบว่าอะไรลูก
กลับบ้านหนู
อย่าเพิ่งใส่ลงไป อย่าเพิ่งใส่ตำพริกให้แหลกก่อนพริกยังไม่แหลกเลยเนี่ย
มา ดูจำเดนได้นะ
หนูทำเองได้นะ
แม่หนูจำเอง
ทำได้จ้าแต่ว่ามันพริกมันไม่แหลกต้องตำระวังพริกจะกระเด็นเข้าตา
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เอาไม่ได้เอา
เฮ้ยคุณลูกนี่
ดูไว้
วันนี้เราจะได้กินส้มตำกันไหมถามก่อน
ใส่ไม่ได้กิน
เราจะได้กินส้มตำกันไหมเนี่ย
ใส่ไม่ได้กินแน่เลย
ได้ ไม่ ได้ ได้กิน
ไม่ได้กินหรอกเนี่ยพริกยังไม่แห้งเลยพริกยังไม่แตกเลยพอแล้วกระเทียมไม่ใส่แล้ว
ดูทำเหมือนแม่มันเละเลย
แต้จิ๋ว
ไม่ ไม่ได้
ดูถ้ามองกล้องอีกต่างหากนะ
ตำพริกให้โอ้ยระวังมีดมีดนี่อันตรายนะลูกมีดอันตรายนะคะ
เจต้าระวังนะลูกโอ้โหดู
โอ้ยครก พริกยังไม่แหลกเลยใส่
ย่าจะได้กินไหมเนี่ย
ไม่กิน
จะได้กินส้มตำไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้ย
ไอ้จิ๋วเอ้ย
ไหนเจเจต้าเอาอะไรมาเขียนแม่นี่
แดง
ไปวาดรูปแล้วเจต้าไหม ฮะ
เนี่ยดูพริกนะคะฝีมือการตำพริกของเต้จิ๋วยังไม่แหลกเลยคุณลูกน้ำตาลก็อย่าเพิ่งใส่นะคะ
แต่น้ำตาล
เดี๋ยวตำพริกให้แหลกก่อน แม่ก็ตำไม่แหลกเหมือนกันนะพริกยี่ห้ออะไรเนี่ย
ยี่ห้อเหนียว มันไม่ได้ตาก
ได้ระวังมีดลูกอันตรายอย่าเพิ่งเอามะละกอใส่ลูกให้แม่ตำพริกให้แหลกก่อนเอาละค่ะน้ำตาลก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ เอ๊ะจิ๋ว
แม่ใจหนูด้วยนะ แม่
โอ้ ให้แม่ตำพริกให้แหลกก่อนอย่าเพิ่งใส่ เราจะได้กินส้มตำดีๆกันไหมเนี่ย
ได้กิน
เฮ้ย ดูท่าแล้วส้มตำเราคงไม่ได้กินนะคะท่านผู้ชม คะ
เอามานี่เร็วเลยโอ้ย
เราคงไม่ได้กินส้มตำหรอกนะคะ
เจต้ามาวาดนี่มา มาเจต้ามานี่มาเร็ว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 
มันอย่าเพิ่งใส่น้ำตาล แม่จะใส่น้ำตาลอันนี้น้ำตาลเนี่ยน้ำตาลมะพร้าวนี่ลูก เพราะมันจะแซ่บกันนะคะ
แม่ จ๋าตัวไม่เอาจีตอนนี้จ๋าหนู ไม่ให้จ๋าหนูมา นั่นมากินมา
แล้วเราจะได้กินส้มตำไหม
แต่กินไม่กิน
ฮะ
กินไม่กินต้มตำ
ไม่ได้กินแน่นอนดูท่าแล้ว
โอ้ยไปวาดรูปดีกว่าใครวาดสวย
ตอนอยู่ป่าน่ะ
ไป ฮะ
ตอนหนูนี่ใช่ใช่จิ๋ว
ช้อนหนู
นี่คือช้อนนี่คือช้อนจิ๋ว
ไปวาดกันดีกว่า
สงสัยส้มตำครกนี้จะอร่อยมากใส่แต่น้ำตาลหวานอย่างเดียวไม่เอาต้องใส่อย่างอื่นด้วยพอแล้ว
เฮ้ยเนี่ยขอน้ำตาล เอามาเอาเร็วย่า
พอโอเคใส่น้ำตาลแล้ว
ทำไอ้นี่ให้เอาเร็วเร็ว
พอแล้วลูกพอแล้วน้ำตาลมันจะหวานเกินไปเอาน้ำตาลเก็บต่อไป
อ้าวเจต้าวาด
ต่อไปบีบมะนาวบีบมะนาวบีบมะนาวเดี๋ยวแม่ปาดมะนาวให้ปาดมะนาวให้นะคะ เอามะนาวลูกไหนดีนะ
เอาสีแดงเจต้า
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่เอาลูกนี้ดีกว่าแม่จะ ปาดมะนาวให้ ลงไป บีบมะนาวด้วย ใส่ ผงนัวก่อนนะคะผงนัวอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่อยๆตำนะคะ
เอาวิ่งจ้ะ ไม่จ้ะ
อ๋อเราลืมแล้ววัตถุดิบเราขาดอะไรเราขาดมะเขือเทศแต่ไม่เป็นไร ไม่ใส่ก็อร่อยได้
มันเป็น
ถ้าเรา มีฝีมือใช่ไหม ฝีมือดีคือแต้จิ๋วไงโอ้โห
ไม่ มาจี ตาจีโอ
มองกล้องอย่างเดียวเลยคุณหนูจิ๋
แม่ขา
ว
แม่
อย่าพึ่งนะลูกเดี๋ยวค่อยๆตำอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอใส่น้ำปลาร้าก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
เจต้าจ๋าไปเอาช้อนมาตักปลาร้าให้แม่หน่อยนะ
โอเคค่ะ
เอาช้อนหน่อยนะคะ ครกนี้สำหรับแต้จิ๋วเลยแซ่บอยู่คนเดียว
แม่จ๋าไปจี ฮะ
ช้อนละลูก
ช้อน
เจต้ารู้จักช้อนไหมเนี่ยไม่ใช่ช้อน
เนี่ย ไม่ใช่ช้อน
อันใหม่มาตักน้ำปลาร้าเนี่ย
ไหน ไม้น่ะ
อ่ะไม่เป็นไรแม่ใช้ระบบนี้เลย
แม่จับใจอยู่นู่นน่ะ
เดี๋ยวแม่เอาตรงนี้เลย อ่ะ
อูเหม็น
ว้ายเหม็น อ๋อเราลืมวัตถุดิบหนึ่งเราลืมอะไรคะ
มะเขือ
น้ำปลา
แม่เจ๊ น้ำปลาร้าน้ำปลา
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลาเดี๋ยวเราต้อง
วุ่นวายเลย
ปิดฉลากก่อนเดี๋ยวเขารู้ว่ามันเป็นน้ำปลายี่ห้ออะไร เราต้องปิดฉลากไม่ให้เขารู้ว่าเป็นน้ำปลายี่ห้ออะไรนะคะเดี๋ยว จะได้ค่าโฆษณาไม่ดีนะคะ
คุณจิ๋ว
แม่แต่ตรงนี้อ่ะ มา
แซ่บไหมพอแล้วลูกน้ำตาลพอแล้วมันจะหวานเกินไป พอแล้วพอแล้วแม่ไม่เอาน้ำตาลมันหวานเกินไป
เอาอะไร ดู
อย่าเพึ่งโมโหนี่อ่ะไปเอาจานมาเร็ว
ไม่เอาจานหนู
เอาจานมาให้หน่อย
จานให้ไป
หักเหรอ ที่มือเหรอ
โอ้ยหยิบได้ไหมลูก
แล้วอะไร ยายดูก่อน
อู้เก่งมากเลยหนูจิ๋วเก่งมากเลย นี่จานมาแล้วจ้า หนูจิ๋วจ้า
นี่ มันคือ
ใครจะเป็นคนตักนะคะ
พี่สี ตา
เอาหนูจิ๋วจะตักเองเหรอ
ใช่
อ่ะ นะคะนี่ฝีมือส้มตำหนูจิ๋วนะคะ เราจะตำแบบไม่ชิมเลยแต่แม่ว่าแซ่บนัวแน่นอนเพราะว่าฝีมือแต้จิ๋วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปให้คุณพ่อและคุณย่าชิมนะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่า ว้าวน่ากินจังเลยส้มตำฝีมือแต้จิ๋วเนี่ยตำพริกไม่แหลกนะคะ ดูได้ว่ามันตำพริกไม่แหลก
นี่ค่ะ ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ระวังชุดจะเปื้อนปลาร้านะจิ๋ว
แต่ว่าขาดอะไรเปล่าเองนะ
ขาดอะไรก็ลูก
นี่ไงไอติม
ขาดไอติมเหรอ โอเค อันนี้คือส้มตำฝีมือหนูจิ๋วดูหน้าตานะคะน่าทานไหมคะน่าทานไหมคะน่าทานไหมคะ เดี๋ยวไปให้คุณพ่อกับคุณย่าชิมนะว่าจะอร่อยแค่ไหน